สวัสดีทุกคนวันนี้มาออกรอบนะคะมาตีกอล์ฟที่สนาม Green Valley กับเพื่อนๆนะ ไปดูกันว่าจะเป็นไง <laughs> 9หลุมนะวันเนี้ย นี่ อันนี้คือโฉมหน้า the gang พกลำโพงมาเองค่ะ
ครับ อันนี้เอาไว้ประกาศ เราอยากจะเป็นโฆษกไง เดี๋ยวผมจะทำเหมือนกับแมตช์ LPGA ที่ไทย เดี๋ยว
ปั่นขนาดนี้วะ
พวกคุณขึ้นที่ออฟก่อน เดี๋ยวผม
เออ
โอ้โห สุดยอดครับ อันนี้คือได้ครูพี่เอนะครับ เป็นตัวอย่าง
ทำได้เก่งมากเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม สวยสวยสวย
สุดยอด
สวย
สวยมาก
เฮ้ยสวยว่ะไม่ได้ถ่ายด้วยอ่ะอ๋อ
หลุมสองแล้วเป็นไงบ้างแม่
ก็ยังอยู่ที่เดิม ใช้เวลาแบบ2หลุมประมาณชั่วโมงยังไม่ไปเลย ยังอยู่ที่เดิม
เราคนเก่งเราเก่ง
ใช่
ใช่ไหม
เราคน
คนเก่งตีแบบนี้
เราใช้สมาธิเยอะอะ
ใช่ เราโฟกัสเราก็เลยนาน
ถูกต้องต้องขออภัยกวนหลังด้วยนะคะถ้าเกิดใครรีบก็ไปก่อน
ใครเจอพวกเราไม่ว่าที่ไหนนะ ขอโทษไว้ก่อน
ใช่
โอเค
รีบก็ไปก่อน
มันไม่ได้ง่าย ๆ นะ เอาจริง พูดเลย ใช่ไหมคะพี่ยุ้ย
ใช่ค่ะ
<laughs> ดูฝีมือการตีของหนูวันนี้แล้วเป็นยังไงบ้าง
เยี่ยม
อ่ะดี
ตีดีค่ะ ตีหลายลูก
ๆ หลุมสามนะคะ สนุกมากแล้วก็แดดร้อนมาก ตอนนี้ก็5-6 โมงเย็น ก็ยังร้อนอยู่
ไปทางซ้ายอยู่ใต้ต้นไม้ สวยมาก
ตกทรายนะคะ ใช้ซันเมดไปขุดทรายกัน ขึ้นให้ได้ วันนี้มาเล่นเป็นไงบ้างคะ
พอตีได้ค่ะ เราอายุน้อยร้อยสกอร์อยู่แล้ว
แล้วเพื่อนๆเป็นไงบ้างที่มาวันนี้
เพื่อนๆก็ น่าจะเน้นคอนเทนต์ เน้นดื่ม ตีโดนลูกก็บุญแล้ว
อุ้ยสวย ไกลด้วยลูกเนี้ย
Number one
Battle ค่ะ
ต้องโดนสะกดให้ยิ้มยังคงมองภาพที่เธอ นั่งอยู่โต๊ะริมใจฉันปริ่ม เธอเชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอ
โอ้ยนึกว่างานคอนเสิร์ต ตกน้ำอีกแล้วกระเทย
TikTok ชื่ออะไรจ๊ะ
ฮันนี่ปวีนาค่ะ
อันนี้
ฮันนี่อะไรนะ
ฮันนี่ปวีนาค่ะ
เอ้ยแคดดี้ชื่อดังมาตีได้ที่สนามไหนคะ
Green valley บางนานะคะ
โอเค ลองไฮ
อยู่ไม่ได้
ที่นี่สนามกอล์ฟค่ะ ที่นี่สนามกอล์ฟ
สนามกอล์ฟค่ะแม่ เราไปเชียร์เพื่อนกันดีกว่า เราไม่ตีแล้ว
ตอนนั้นอยู่กับกูมานานแล้ว
ใกล้เคียงนะใกล้เคียง
อยู่ที่รถครับ
ใกล้เคียงปะ
ใกล้เคียงค่ะ
เธอขอเธอไว้หรือเปล่าโอ้โหเอา ขอบคุณ ที่เธอบอก ขอบคุณ คือพวกมึงตีในสนามในกรุงเทพกันไม่ได้
ตียังไงให้คนกรี๊ดทั้งสนามไปดูกัน
โอเคค่ะ
ดอกเข้าป่าแต่ยัง
นี่นะคะ นี่นะคะ ถ้าใครใส่นาฬิกาที่มีวัดกอล์ฟนะ มันก็จะขึ้นว่าหลุมนี้ธงหน้าธงหลังคือยังไงคะแม่
ก็คือ จากที่เราอยู่ตรงลูกค่ะ ให้ดูที่นาฬิกา ข้างหน้าก็จะอยู่ตรงข้างหน้า กลางหลัง อันนี้ธงหลังตรงที่เราอยู่ก็คือระยะ 93 หลาค่ะ
ก็ตีไป 93 เนาะจะถึงหลุม
ใช่ถึงหลุม 93 หลา
เรากำลังไปหลุม7กันนะทุกคน พาเท่าไหร่คะ
พา4ค่ะ
พา4ติ๊นาจะตีเบอร์ดี้ <laughs> ขำ
จัดไปค่ะ
<laughs> ให้บิดด้วยนะคะ เรามาดูกันว่าเขาจะตีได้เท่าไหร่ แสงสวยมากพระอาทิตย์ตก เนี่ยมาตีตอนเย็นอ่ะ เลิศสุดๆ สวยสุดๆอ่ะ ชอบมาก
คนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ หยุดอยู่กับเธอคน
นี่เต้นท่าปวดเข่าเหรอคนเนี้ย ก่อนค่ะ เร็วๆ เดี๋ยวมีแก๊งตามมาค่ะ ไม่ใช่แก๊งเพื่อนเราตามมาอายเขา ตี driver ก่อนเลย หมุดแดง ไปค่ะ พี่นะคะ พี่ยุ้ยของเรา
กูต้องลงมาตีหมุดเยาวชนกับพวกมึงแล้วเนี่ย
สวย
ชอบเขายังไง
ชอบเขา
เท่าไรก็ต้อง บอกกับ
ตัวเอง ข้างใจตัวเอง
ตัวเอง
บอกมันอย่าหวั่นไหว
บอกมันอยู่ว่า
รักเขาไม่ได้ แรงอีกหน่อยกะเบาไป ลูกตะกี้ใกล้มาก เกือบจะ on green แล้ว แต่ยังไม่ on ว้า มือใหม่แล้วเป็นไงเราอะเราสู้
ดีค่ะ ถือว่าดีค่ะเกือบ
เอาดี
on แล้วนะคะเนี่ย
เอาดีๆเราสู้เขาได้ไหม
จริง สู้ได้ค่ะ
<laughs> เนี่ยแคดดี้บอกว่าให้ putt เลยนะ ตรงนี้ก็ประมาณ 30 ช็อตเนี้ยแหละ เฮ้ย ถ้าเราลงอีกลูกหน้าก็คือพาร์ปะ
ใช่ค่ะ ใช่
พาร์แน่นอน ลูกหน้าพาร์
รัตนา
ไปเลยยับยับบวก2บวก3เป็นไงคะพี่ เมื่อกี้ฝีมือกันพัด
ได้ค่ะ มันกิฟแล้วนะ เราพัดเล่นเฉยๆ
มันยังไงนะ
ลูกกิฟแล้ว
กิฟคืออะไร บอกเขาหน่อย
ได้แล้วเข้าวงกิฟแล้วค่ะ
เข้ากริปคือวงสั้น
ใช่
ในการพัด
ใช่ค่ะ
หลุมสุดท้ายนะคะ หลุม9วันนี้ตี9หลุม เราจะตีไม้ไฮบริดนะคะ เพราะว่า Tina เอาจริงยังไม่เคยเรียน แต่จะตีมั่วๆ ไป หลุมสุดท้ายสภาพเป็นงี้จ้ะ เป็นไงคะแม่ หลุมสุดท้าย รอบมา9หลุมแล้ว เป็นยังไงคะ
ดีค่ะ ร้อนดี แล้วก็สกอร์ไม่นับ
อ่ะ สกอร์ไม่นับ แต่วันนี้สำหรับมือใหม่อ่ะ ถือว่าสนุกแล้วก็ โอเค
ใช่ เพราะว่าเราตีแบบไม่เครียด
ใช่
ฝึกสนาม
ถ้าใครแบบเพิ่งตีกอล์ฟมือใหม่นะคะ บอกเลยว่าออกรอบได้เลย มั่นใจในตัวเอง
ถูกต้อง ตีไปเถอะไม่ต้องเกรงถ้าเราเกรงเปิบเครียดเปิบตียิ่งตีไม่โดน
ใช่พอเก่งแบบมือแขนขาอะไรเงี้ยตีไม่โดน
อ๋อสำคัญที่สุดเราต้องเจอแคดดี้ที่ใจเย็นกับเราด้วยเหมือนกันนะสำหรับมือใหม่
ใช่
เราต้องควรที่ต้องบอกแคดดี้ก่อน ว่าเราอ่ะเป็นมือใหม่นะ ออกรอบไม่กี่ที เขาจะได้ทำความเข้าใจกับเรานะคะ
ใช่ เขาจะได้ใจเย็น
ใช่ แล้วเขาก็จะได้ช่วยบอกเราช่วยสอนเรานะคะ โดยเฉพาะว่าคนที่ซ้อมในสนามไดรฟ์แล้วก็มาเจอสนามจริงอย่างเงี้ย เราอะไม่แม่นระยะทางเรายังดูระยะทางไม่เป็นหนักเบาไม่เป็นอย่างเงี้ยแคดดี้เขาจะได้บอกเราได้
ใช่ แต่เอาจริงตีสนามใดกับสนามจริงอ่ะ feeling ไม่เหมือนกันนะ
ใช่
แนะนำให้ออกรอบบ่อย
ถูกต้อง เริ่มจากสนามที่แบบราคาไม่แรงมากก็ได้เนาะ
ๆ ใช่ค่ะ
เออ เพราะว่าบางคนบอกว่าตีกอล์ฟอะออกรอบอะแพง
มันแพง
เปลือง
เอาจริงแพงจริง ๆ แต่เราเลือกสนามได้สนามไม่แพงก็1,000 กว่าบาทได้
ถูกต้องนะคะ อย่างตอนนี้คือแบบมันก็จะมีหลายที่ที่แบบจัดโปรโมชั่นช่วงซัมเมอร์หน้าร้อนช่วงกลางวันอย่างเงี้ยก็ลองไปหาดู
ใช่ ใช่ค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ติ๊ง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 